พี่อติจอดตรงนี้เลยจอดตรงนี้เลยจอด
โอเคจอดแล้วครับ
เดี๋ยวมุกเดินไปเองนะ
มุก แน่ใจนะว่าจะไม่ให้พี่ไปส่งที่หน้าบริษัทอ่ะอีกนิดเดียวก็ถึงหน้าตึกแล้ว
แน่ใจสิ เดี๋ยวมุกเดินไปเองนี่ใกล้ๆนี่โอเค
มุก
ฮะ
แน่ใจนะ
แน่ใจสิคะเดี๋ยวเดินไปเองบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
โอ๊ย นี่มันวันซวยอะไรของฉันเนี่ยดูนะเนี่ยรถฉันเป็นรอยหมดแล้วอะ
นี่มันรถทำมาหากินของผมเลยนะ โอ๊ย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 
นี่ก็รถทำมาหากินของฉันเหมือนกันน่ะแล้วฉันมีสิทธิ์นี่มันหน้าบริษัทฉันนายมีสิทธิ์อะไรมาจอดตรงนี้
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อน คุณเป็นคนขับรถมาชนรถของผม แล้วรถของผมอ่ะ ก็เสียหายเยอะกว่ารถของคุณอีกอ่ะ
แล้วไงอ่ะแล้วนายมีสิทธิ์อะไรมาจอดตรงนี้ถนนเส้นนี้ฉันมีสิทธิ์ใช้คนเดียว
ขอโทษนะคะ พอดีว่าฉันมาสัมภาษณ์งานนะคะไม่ทราบว่าท่านประธานมาหรือยังนะคะฉันรอนานแล้วอะค่ะ
อ๋อ ท่านประธานกำลังทะเลาะกับคนจรจัดอยู่หน้าบริษัทน่ะอาจจะนานหน่อยรอไปก่อนนะ
แต่คุณขับรถมาชนผมก่อนนะครับ
นี่แน่นี่แน่
เอา คุณตีผมอีกแล้วคุณ
ใจเย็นได้ไงอ่ะ ก้อยเนี่ยมันมาทำตัวกลางในพื้นที่ของฉันอ่ะ
คุณใจเย็นก่อนนะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
โอ๊ยเถียงเหรอเถียงปล่อยฉัน
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ปล่อยฉันสิปล่อยปล่อยปล่อยไอ้บอกให้ปล่อยไงหรอก รำคาญ ทีหน้าทีหลังไม่ต้องมาจับตัวฉันฉันรู้ตัวดีฉันมีสติดี บอกอะไรให้นะ นายรีบๆเข็นรถหน้าขยะแขยงของนายออกไปจากพื้นที่หน้าบริษัทฉัน ตัวเองผิดอ่ะก็ให้รู้ตัวว่าผิดด้วยไม่ใช่มาเถียงคนมีอำนาจแบบฉัน แล้วนี่เธอ พนักงานใหม่เหรอ
ค่ะ
เห็นไหม ว่าคนที่เนี่ยเขาแต่งตัวดูดีมีการศึกษากันทั้งนั้นดูสารรูปตัวเองก่อนว่าหน้าขยะแขยงแค่ไหน อย่างนายเนี่ย สภาพแบบนี้ไม่ควรเดินมาเฉียดใกล้หน้าบริษัทฉันด้วยซ้ำ
จริงค่ะ กล้าดียังไงอะมันมีเรื่องกับท่านประธานบริษัทอย่างคุณนายกิ่งแก้วเนี่ยคิดผิดหรือเปล่าฮะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าคนอย่างฉัน เกิดมายังไม่เคยแพ้ใคร ฉันชนนายแล้วไง นายมีปัญญาอะไรมาสู้
มุก พี่ไม่ได้ทำจริงๆนะถ้าพี่ทำ พี่ก็ยอมรับผิดแล้ว มุกช่วยพี่หน่อยสิ
เธอรู้จักมันเหรอ ไม่รู้ก็ดีล่ะ อย่าไปทำความรู้จักมันก็แล้วกัน ไอ้คนจรจัดไร้มารยาทแบบเนี้ย ขอโทษฉันสิ ถ้าขอโทษ ฉันไม่เอาเรื่อง
ขอโทษครับ
ที่รัก เดี๋ยวก่อนค่ะ
ฮะ ที่รักเหรอ เมื่อกี้เรียกว่าที่รักเหรอหมายความว่ายังไงเธอไม่อยากได้งานแล้วหรือไงฮะ
หยุดพูดได้แล้ว ฉันฟังพวกคุณดูถูกแฟนฉันมามากพอละ ทีนี้ถึงตาฉันพูดบ้าง
นี่เธอบ้าไปแล้วเหรอกล้าดียังไงมาล้อเล่นกับท่านประธานเนี่ย
เขาไม่ใช่คนจรจัด เขาชื่ออติเทพ เป็นแฟนของฉัน และการที่เขาแต่งตัวแบบนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนด้วย
นี่เธอ จะประกาศสงครามกับฉันเหรอ
ฉันไม่ได้ประกาศสงครามค่ะ ฉันแค่จะอธิบายให้ฟัง คุณเป็นประธานบริษัท คุณคิดว่าคุณจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ตึกนี้มันเป็นของคุณ แต่ถนนนี้ไม่ใช่ ถนนนี้มันเป็นของหลวง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะใช้ก็ได้ และการที่แฟนฉันทำอาชีพนี้เนี่ย มันก็ไม่ผิดด้วย เพราะมันคืออาชีพที่สุจริต พวกคุณไม่มีสิทธิ์มาด่าแฟนฉันแบบนี้
ฉันรู้ละ ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะไม่รับเธอเข้าทำงานเด็ดขาด
ไม่รับก็ไม่รับสิคะ คิดว่าฉันจะกลัวไม่มีงานทำงั้นเหรอคะ ฉันจะบอกอะไรให้นะคะ ว่าฉันเนี่ยมีประสบการณ์ทำงานเยอะมาก ฉันไม่กลัวหรอกค่ะว่าฉันจะไม่มีงานทำ และฉันจะบอกอะไรให้นะคะ ว่ามีหลายบริษัทมากเลยที่นัดฉันสัมภาษณ์งาน แต่ฉันบังเอิญมาสัมภาษณ์ที่นี่ก่อนแค่นั้นเองอะแล้วก็บังเอิญเจอประธานบริษัทแบบนี้ด้วย การศึกษาก็สูงนะคะ ไม่น่าทำตัวแบบนี้เลยอะ
ปากดี ขอให้ปากดีอย่างนี้ไปตลอดก็แล้วกัน ทุกคน กลับ
ค่ะ
ปากดีแน่นอนค่ะ แต่แก่ขนาดนี้แล้วเนี่ย ระวังจะปากดีไม่ได้อยู่นานนะคะ
ใจเย็นก่อนมุก ขอบคุณมากเลยนะ ที่ช่วยพี่อะ
มุกขอโทษนะพี่อติที่ทำตัวไม่น่ารักเลยอะแต่ต่อจากนี้ไปเนี่ย ถ้าใครมารังแกพี่อตินะ เจอดีแน่ ไม่ต้องมาดูคนที่ภายนอกด้วย
พี่สัญญานะครับ ว่าพี่จะพัฒนาตัวเอง พี่จะไม่ทำให้มุกผิดหวังนะ
ต้องร้องนะ